คลิปนี้มาดูวิธีที่ผมใช้ตัว Chat GPT ช่วยออกแบบกล่อง Software ให้นะครับ คือผมมี Software ที่เป็น LUT Filter ที่ใช้สำหรับ OBS มันเป็นตัวที่จะปรับคลิปวิดีโอให้เราโทนอมชมพูอะแล้วผมอยากจะได้เป็นกล่อง Software เนี่ยให้มันดูเหมือนเป็นของจับต้องได้ ผมก็ลองสั่ง Chat GPT บอกว่าช่วยออกแบบกล่อง Software ให้หน่อย ที่มีขนาดเท่ากล่อง Windows โดยผมมีหน้าปกให้ตัว Chat GPT เนี่ยเวอร์ชัน Plus เนี่ยมันก็ใช้ตัว DALL-E นะครับในการที่จะเอามาประมวลผล แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ดูเหมือนกล่อง Software แบบ professional เลย ผมพิมพ์คำสั่งนี้ไปดูกันเลยครับ นี่ก็คือคำสั่งที่ผมคุยกับ Chat GPT นะครับผมก็เปิดมาเลยบอกว่าคุณช่วยสร้างรูปกล่อง Software ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ผมจะอัปโหลดรูปปกของกล่องให้เนี่ยผมก็อัปโหลดตัวนี้นะครับเป็นรูปปกของกล่อง แล้วก็บอกว่าให้สร้างเป็นขนาดเท่ากล่อง Windows นะครับ ตอนแรก Chat GPT เนี่ยก็ออกแบบมาแบบนี้ให้นะครับ แต่มันติดคำว่า Microsoft เนี่ยผมก็ไม่เอานะครับ บอกว่าไม่ต้องมีคำว่า Microsoft นะ มันก็ generate มาให้อีกนะครับ ก็โอเคนะรูปแบบนี้ แต่ว่ากล่องมันหนาไปอ่ะ ผมก็บอกไปว่าปรับขนาดกล่องให้ผอมกว่านี้ครับ เป็นไงฮะ แล้วได้รูปสุดท้ายมาเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะ เออ ดูสวยหรูเลย แล้วก็ผมก็เอากล่องเนี่ยนะครับไปใช้ต่อได้ เยี่ยมยอดมากเลยครับผม นี่คือการใช้ Chat GPT นะครับ ช่วยงานเรา มันช่วยได้มากมายนะครับ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ